สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด นะครับ เป็นวันพฤหัส ของเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า นะครับ ก็ วันนี้เราจะพามา รู้จักกับตัวล้อ ProBuild นะครับ ตัวนี้จะเป็นหน้า สีดำนะครับ เป็นรูๆอย่างนี้ แล้วก็ เป็นขอบล้อเป็นโครเมียมนะครับ ProBuild ก็จะเป็น ล้อที่ สามารถที่จะปรับ ความลึกของล้อได้ สี่ ระดับนะครับ อันนี้ก็เลขรุ่น แม็ก สิบ นะครับ เอ็ม เอ จี แล้วก็เลขสิบนะครับ สามารถปรับ ความลึกได้นะครับ ตัวกล่องมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ ก็แกะกล่องมามันก็ จะมีนี้ ก็ดึงออกมาเป็นแบบนี้ อ่า มีดุมมาให้ด้วยนะครับ มีดุมมาให้ เครื่องมืออะไรต่างๆอีก มีเครื่องมืออีกสองชิ้น แล้วก็น็อตอีก น็อตนี่เกือบร้อยตัวนะครับ ที่ให้มาด้วยใน ในเซตนี้นะครับ ProBuild นะครับ สามารถที่จะแต่งล้อได้ตามใจของเรานะครับ เพราะว่าสามารถที่จะเปลี่ยนแผ่นข้างหน้าได้นะครับ แล้วก็เนี่ยเป็นแผ่นข้างหน้านี่ก็คือพวกนี้ นี่หน้าสีดำใช่ไหมครับ นี้สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นสี มีหลากหลากหลายสีนะครับ นี้สีน้ำเงิน นี้สีโครเมียม นี้สีบลอนด์นะครับ สีบลอนด์ สีส้ม สีแดง ก็ เปลี่ยนได้นะครับ แต่ว่าก็ต้องดูว่ามันมีต้องให้มีหก หกรูน็อตเหมือนเหมือนกับที่ เป็นต้นแบบของเขานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าใน หนึ่งกล่องเนี่ยหนึ่งกล่องมีสองล้อนะครับ ว่าให้เขาให้อะไรมาบ้างนะครับ ไปดูกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่า ในกล่อง หนึ่งกล่องที่มีสอง สองล้อเนี่ยเขามีอะไรมาให้บ้างนะครับอันดับแรกเลยนะครับ ก็จะเป็น ตัวคู่มือเขานะครับ คู่มือ วิธีประกอบล้อนะครับ ว่า มีการประกอบยังไง เพราะว่า มันก็ มีถึงสี่ความลึกนะครับ ก็จะมีการพลิกหน้าพลิกหลังนะฮะ เพราะฉะนั้นก็มีคู่มือไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่หลงลืมนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีตัวสติกเกอร์ให้นะครับ สติกเกอร์ ของ ProBuild นะครับ หลังจากนั้นก็จะมี ในหนึ่งล้อเนี่ยก็จะมีเครื่องมือมาให้ด้วยนี่ก็คือเครื่องมือมีสองอย่างนะครับ เครื่องมืออันแรกก็คือตัว ตัวไข ไขน็อตซึ่งมีน็อตพิเศษนี่ตัวนี้นะฮะ เอ็ม สอง นะครับคูณเก้านะครับ คูณเก้าคือเก้ามิลนะครับ ซึ่งหัวมันจะเป็นเหมือนเหมือนรถจริงนะครับ เราก็ต้องใช้ไขควงเอ้ยไม่ใช่ใช้เครื่องมือพิเศษเขาที่ให้มาเนี่ยไข แล้วไขเข้าไปลงรูนี้นะครับ อย่างเงี้ย อย่างนี้ อันนี้มันมีทั้งหมดสิบแปดรูนะครับรอบๆนี้สิบแปดรู สำหรับน็อตตัวนี้ เอ็ม สอง คูณเก้าอันเนี้ย ให้มาสี่สิบตัวนะครับ เผื่อไว้สี่ตัวนะครับหนึ่งล้อใช้สิบแปด สิบแปดน็อตนะครับ สองล้อเท่ากับสามสิบหกนะครับก็เหลือเผื่อหายสี่ตัวนะครับ แล้วก็เครื่องมือต่อไปก็คือเครื่องมืออันนี้นะครับก็คือตัว ไข น็อตนะครับที่อยู่ที่ยึดกับแกน แกนแกนล้อนะครับตรงนี้ คือมีมีมาให้ด้วยนะครับ ก็คุ้มค่าเลยนะครับไม่ต้องซื้อใหม่นะครับ นะครับ แล้วก็น็อตอีกอย่างก็คือน็อตน็อต เอ็ม สี่ นะครับตัวนี้ให้มาสองตัวนะครับ สองล้อล้อละตัว นะครับสองล้อก็สองอันนะครับ แล้วก็ตัวน็อตเบอร์ เอ็ม สอง นะครับคูณสิบสี่นะครับเอาไว้ยึด เอาไว้ใส่ยึดตรงนี้ยึดเพื่อที่จะยึดเวลา เวลาใส่ยางนะครับเวลาบีบยางให้ให้มันเข้ามาอยู่ในล้อเนี่ยก็ใช้น็อตยาวเนี่ยก็จะมีความ ง่ายมากกว่าที่จะใช้น็อตตัวสั้นที่เป็นน็อตที่เขาให้มานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราใส่น็อตยาวพอยึดเสร็จปุ๊บเราก็ค่อยเอาน็อตยาวออกแล้วก็ใส่ตัวสั้นแทนเข้าไปนะครับน็อตยาวนี่ก็ใส่สักล้อหนึ่งสองสามอันก็ได้นะครับก็จะได้ มันจะได้เข้ามุมแล้วก็บีบได้บีบยางได้ง่ายๆนะครับ มีมาให้ด้วยนี้มีมาให้หกตัวเลยนะครับ แล้วก็ตัว เอ็ม สอง คูณแปดนะครับอันนี้ อันนี้ใช้หกเหลี่ยมเบอร์สอง ไขนะครับตัวนี้ ให้มาสี่สิบตัวเหมือนกัน แล้วก็ เอ็ม สองจุดห้า นะครับ เอ็ม สองจุดห้า คูณแปด เราก็เอาไว้ยึดตรงนี้นะครับ มีหกตัวนะฮะ ไว้ยึดกับตัวฮับอันนี้ นี้ นะ แล้วก็สำหรับตัวน็อตพลาสติกเนี่ยที่เขาให้มาสี่ตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ตัวเนี่ยเขาก็ยึดให้มันมาให้มันล้อมันประกอบประกอบร่างกันเป็นเป็นล้อให้เรียบร้อยเฉยๆนะครับเวลาเราใช้จริงๆเนี่ยก็เอาออกได้เลยนะครับก็คือ สี่ตัวนี้นะครับ เป็นน็อตพลาสติกนะครับที่เขาให้มาด้วยไม่ได้ใช้นะครับใช้ แค่ยึดมาตอนแรกเฉยๆนะครับแล้วก็ในหนึ่งล้อเนี่ย เราดูว่ามันมีทั้งหมดกี่ชิ้นนะครับดูนะครับหนึ่งนะครับตัวฮับนะครับ สองตัวแผ่นหน้า สามก็คือตัวขอบล้อนะครับตัวนี้ตัวแบบบางนะครับ สี่ก็คือตัววงแหวนกลางนะครับ ห้าก็คือตัวขอบล้อแบบหนานะครับ หนาแบบบางอันนี้หนาอันนี้บาง แล้วก็ตัววงแหวนล็อกสำหรับน็อตนะครับคือตัวนี้มันจะมีเกลียวอยู่นะครับ พวกรูๆที่เราเห็นเนี่ยสามอันเนี่ยสามรูเนี่ย หนึ่ง สอง สามเนี่ยพวกนี้ไม่มีเกลียวเลยนะครับเกลียวจะมาอยู่อันนี้อันเดียวนะครับอยู่ในวงแหวนเนี่ยซึ่งอันนี้จะอยู่ข้างหลังตลอดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง สาธิตวิธีการใส่นะครับว่าการปรับให้ได้สี่ ความลึกเนี่ยจะทำยังไงได้บ้างนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับ อ่านี้เดี๋ยวเราก็ใส่ตัวฮับนี้ก่อนนะครับแล้วก็จะประกอบร่างนั้นนะครับคืออันดับแรกก็คือตัวแหวนกลางนะครับแหวนกลางแล้วก็ เอามาถือไว้ก่อนนะครับแล้วก็เอาตัวบางมานะครับตัวบาง วาง แล้วก็ตัวหนาประกบข้างล่างนะครับนี้ แล้วก็แผ่นหน้าด้านหน้านะครับวางนี่ แล้วก็ล็อกด้วยแหวนข้างหลังนะครับแล้วเราก็ไขน็อตนะครับสิบหกตัวนะครับเพื่อที่จะล็อกแหวนด้านหลังนี้นะครับ แหวนเนี่ยแหวนกลมๆเนี่ยออกมาปุ๊บ ความลึกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคืออันนี้คือลบออฟเซ็ตลบ หนึ่งจุดแปด นะครับขนาดนี้ ลบ หนึ่งจุดแปด ก็ มันก็จะบางประมาณลึกประมาณนี้อันนี้ก็คือบางก็คือลึกตื้นตื้นที่สุดนะครับออฟเซ็ตจะลบ หนึ่งจุดแปด นะครับต่อไปนะครับแล้วก็ออฟเซ็ตที่สองปุ๊บเราก็ไขน็อตออกนะครับสิบแปดตัวอันนี้ตามรูนี้เสร็จแล้วปั๊บแหวนมันก็จะวางหลุดออกมานะครับ แล้วเราก็ดันแผ่นหน้านะครับออกมา แล้วก็เอามาซ้อนไว้ด้านหลังนะครับ แบบนี้ เสร็จแล้วก็แหวน วางนี้ ชึบแล้วก็ไขน็อตสิบหกตัวนะครับ ไขยึดเข้าไปสิบหกตัว มันก็จะได้ความลึกอันดับสองก็คืออันนี้นะครับ ความลึกแบบสองก็คือขนาดนี้ก็จะลึกขึ้นลึกลึกลงไปนิดนึงนะครับอันนี้ก็เป็น offset ห้าจุดสอง นะครับขนาดนี้ offset ห้าจุดสอง ก็คือจะสังเกตว่าไอ้ตัว ฮับเนี่ย ก็จะ หุบเข้าไปนะครับหุบเข้าไป ถ้าเกิดมองอย่างนี้ก็จะไม่มองไม่เห็นฮับเลยนะครับต้องเอียงๆนิดนึงก็จะเพราะว่ามันจะเว้าเข้าไปอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ offset ที่แบบที่สามนะครับแล้วก็ไขน็อตออกนะครับสิบหกตัวเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ มันจะออกนี้ หลุดออกมาอย่างนี้ ปึ๊บ แล้วก็เราก็เอาฝาตัวนี้นะครับฝาดำออก นะแล้วก็คราวนี้กลับด้านนะครับ กลับด้านเอาด้านลึกด้านลึกก็คือเอาด้านลึกไว้ข้างบนบ้างด้านลึกก็คืออันนี้นะครับอันนี้ ไว้ด้านบนเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นด้านตื้นนะครับด้านตื้นอยู่ข้างบนนี้เรากลับด้านเพื่อที่จะเอาด้านลึกไว้ข้างบนบ้างนะครับ มันจะเป็นออฟเซ็ตที่สามก็คือเอาใส่เข้าไป มันก็จะลึกแล้วนะครับแล้วก็แหวนนะครับใส่ ข้างหลัง แล้วก็เล็งนะฮะเล็งแล้วก็ไขน็อตสิบหกตัวนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นี่ ก็จะลึกเข้าไปอีกนะครับ ตัวฮับข้างด้านด้านหลังในดุมเนี่ย ก็เกือบจะเสมอกับขอบล้อขอบกระทะล้อเลยนะครับเนี่ยมองก็จะเหลี่ยมๆเกือบเกือบเสมอเป๊ะเลยนะครับ หลังจากนั้น ออฟเซ็ตที่สี่นะครับสุดท้ายที่ลึกสุดนะครับแล้วก็ไขน็อตออกนะครับสิบหกตัว นะแล้วก็เอาแหวนนี่ออกมานะ หลังจากนั้นก็ดันตัวแผ่น หน้าสีดำออกแล้วก็มาซ้อนไว้ด้านหลังนะครับนี้ แล้วก็เอาแหวนใส่ นี้ หลังจากนั้นก็ไขน็อตด้านนี้นะครับสิบหกตัวนะครับ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับนี่ ก็จะลึกสุดเลยนะครับ ตัวฮับเนี่ยตัวดุมเนี่ยก็จะยื่นออกมาอย่างนี้สังเกตอย่างนี้ก็จะยื่นออกมา อันนี้ ออฟเซ็ต สิบสองจุดแปด นะครับก็จะยื่นออกมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นใส่แล้วล้อมันก็จะทางๆกว้างๆนะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับนี่ ก็ของมันก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะใส่น็อตอันนี้ก่อนอันนี้กลับคืนสภาพเป็นแบบอันแรกกัน จะได้เห็นว่ามันมี สี่ความลึกยังไงนะครับ นี่นะครับก็ ความลึกนะครับสี่ระดับนะครับ อ่าเดี๋ยวเราเอียงให้ดูนะครับไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะ ก็ประมาณนี้ นี่คือลึกสุดเลย นี่คือด้านหน้านะครับด้านหน้า ประมาณนี้ ลึกแล้วก็ตื้นแล้วก็อันนี้ลึกสุดนะครับ แล้วก็ดูด้านหลังนะครับด้านหลัง ก็จะเห็นว่าไอ้ตัวดุมนี่มันจะอันนี้มันก็จะผลุบเข้าไปอยู่ข้างในเลยครับลึกหน่อย อันนี้ก็ ออกมาอีกนิดนึง อันนี้ก็เกือบเสมอเลยนะครับอันนี้ก็ ออกมาเยอะสุดนะครับนี่ นี่ตามนี้ ก็ประมาณนี้ ก็ถือว่า คุ้มค่าน่าใช้นะครับเพราะว่า มี ซื้อล้อชุดเดียวแล้วก็สามารถที่จะปรับได้ถึงสี่รูปแบบในการเล่นนะครับ ProBuild นะครับ สุดยอดแห่งล้อยุคนี้เลยนะครับ สำหรับตัวโครเมียมเนี่ยเขาก็แบบโอ้โหเขาเรียกเงาแวบเลยนะครับ เงามากเลย นะฮะ ก็ขอบคุณนะครับ ครับก็ รู้จักกันไปแล้วนะครับสำหรับล้อ ProBuild นะครับสี่ความลึกนะครับสี่ความลึก สี่ความลึกสี่ออฟเซ็ตนะครับก็ สามารถที่จะ ปรับเปลี่ยนได้โดยไม่จำกัดเลยนะครับจะเปลี่ยนแผ่นหน้าหรือเปลี่ยนวงวงแหวนนะครับ ด้านในด้านหลังอะไรเงี้ยได้ได้หมดเลยนะครับ ก็ หรือดุมดุมก็สามารถที่จะ เปลี่ยนได้นะครับแบบเป็นหนาหนาหรือบางนะครับ มีให้เปลี่ยนได้อีกอีกหลายหลายไซส์หลายขนาดเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นล้อที่คุ้มค่านะครับนะครับก็ขอบคุณนะครับที่เราที่มาติดตามตัว รีวิว สำหรับล้ออันนี้นะครับแล้วก็เป็นช่องของเรานะครับของเราก็จะมีสี่ช่องทางในการสื่อสารนะครับก็คือมี YouTube มี Facebook Instagram แล้วก็เว็บไซต์นะครับ สำหรับวิดีโอเนี่ยเราก็จะไปวางไว้ใน ไปก๊อปลิงก์วางไว้ในเว็บไซต์นะครับของเราเพื่อที่คนที่ จะเข้าไปดูของแต่งเนี่ยก็จะได้มีวิดีโอดูเพื่อความกระจ่างนะครับ ก็ สี่ช่องทางของเราเนี่ยเว็บไซต์ Facebook Instagram แล้วก็ YouTube สี่ สี่ช่องเนี่ยใช้ชื่อเดียวกันเลยก็คือ ชื่อว่า RC Scale Thailand นะครับ แล้วก็เบอร์โทรด่วนนะครับเบอร์ด่วน ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด เก้า นะครับ แล้วก็เบอร์ ไลน์นะครับ ไลน์ ไอ ดี ไลน์ ก็คือ เอช ดี Alien นะครับ H ฮ่องกง D Dog แล้วก็ A L I E N Alien ที่แปลว่ามนุษย์ต่างดาวนะครับ แล้วผมชื่อเอนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่มาติดตามช่องของเรานะครับ สวัสดีครับ